สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้บานเย็นจะตื่นเช้ามาใส่บาตรค่ะ อาบน้ำอาบท่าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้บานเย็นจะมาใส่บาตรกับแม่ควานทั้งหลายนะคะ
โอ้มารอตักบาตรนะครับ
มารอตักบาตรค่ะ วันนี้บานเย็นมารอตักบาตรค่ะ จะมารอตักบาตรกับยายๆค่ะ วันนี้ตื่นเต้นค่ะ บานเย็นจะมารอใส่บาตรตอนเช้าค่ะ เวโกกลอยกื้อไหม วันนี้ตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ บานเย็นมารอใส่บาตรค่ะวันนี้ บานเย็นมารอใส่บาตรแต่เช้าค่ะวันนี้ สวยงามมากค่ะ บานเย็นมารอใส่บาตรแต่เช้าค่ะ ตื่นเต้น อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันมารอใส่บาตรแต่เช้าเลยค่ะ
จับเลยครับ
กิจกรรมตอนเช้าของน้องบานเย็นนะคะ น้องบานเย็นมารอใส่บาตรตอนเช้าค่ะวันนี้ กับยายๆในบ้านตัวเองค่ะ บานเย็นมารอใส่บาตรกับยายๆนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาตื่นเต้นรอใส่บาตร กิจวัตรประจำวันค่ะ มารอใส่บาตรกับยายๆค่ะวันนี้ น่ารักมากค่ะ นั่งรอรับพรอย่างสวยงามค่ะ น้องบานเย็น สวยงามมากจ้า บานเย็นมาใส่บาตรตอนเช้าค่ะวันนี้ มาใส่บาตรตอนเช้าค่ะวันนี้ บานเย็นมาใส่บาตร ลุกมาใส่บาตรตอนเช้ากับยายๆ ค่ะ สวยงามมากค่ะ กิจกรรมตอนเช้าของน้องบานเย็นนะคะ วันนี้บานเย็นมาใส่บาตรกับยายๆ ค่ะ ตอนเช้าๆ ค่ะ 7 โมงเช้าค่ะ